Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะมิตรรักแฟนหวยทุกท่าน วันนี้มาพบกับเจ๊ส้มหวยเด็ดเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะส้มมีสูตรหวยยี่กีค่ะ สูตรเด็ดสูตรใหม่นะคะ อยากจะมาทดลองให้เพื่อนๆดูค่ะ อยากจะรู้ว่าปังจะเลิศแค่ไหนนะคะ สูตรนี้ไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆเป็นสูตรปักสิบล่างค่ะ และทุนที่ส้มจะใช้วันนี้นะคะ 1,000 บาทค่ะ สูตรนี้ไม่ยากเลยค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ เข้ามาที่ผลหวยค่ะ เพื่อมาเทสสูตรนะคะ โอเคค่ะ เราเลือกเป็นจับยี่กี1 2 3นะคะ เป็นจับยี่กีใหม่ของเว็บสามารถเบสนะคะสำหรับห้องนี้ออกทุก 10 นาทีเนาะค่ะ เดี๋ยวส้มจะเริ่มเทสรอบที่ 30 ให้เพื่อนๆดูนะคะ โดยใช้ผลของรอบที่ 29 ค่ะ สูตรของเรานะคะก็จะเป็น 3 ตัวบนคูณด้วย 2 ตัวล่างนะคะ ยกกำลัง 2 แล้วก็เท่ากับจ้า ส่วนผลลัพธ์นะคะ ผลลัพธ์ของเราในรอบนี้นะคะ เป็นเลข 0 ค่ะ เป็นเลขสุดท้ายที่คำนวณได้นะคะ ก็จะนับไปอีกค่ะ 0 1 2 3 4 นะคะโอเคค่ะสำหรับรอบนี้นะคะ ซึ่งผลของรอบที่ 30 นะคะ เลขที่ออกก็คือเลข 3 ค่ะ อยู่ในเลขที่เราแทงนะคะ ก็คือ 2 ตัวล่างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ส้มลืมบอกเพื่อนๆค่ะ ปักสิบล่างนะคะเป็น 2 ตัวล่างรูดหน้านะคะ โอเคมาค่ะ ต่อไปรอบที่ 31 นะคะ ใช้ผลของรอบที่ 30 ค่ะ จะเป็น 3 ตัวบนนะคะ คูณด้วย 2 ตัวล่างยกกำลัง 2 เท่ากับจ้า ผลลัพธ์ก็คือ 6 นะคะ ซึ่ง 6 ก็นับไปอีกค่ะ 6 7 8 9 0 นะคะค่ะสำหรับรอบที่ 31 นะคะ 2 ตัวล่างก็จะเป็น 7 6 นะคะ ยังอยู่ในเลขที่เราแทงนะคะ มาคำนวณรอบที่ 32 ดีกว่าค่ะ ใช้ผลของรอบ 31 นะคะ 3 ตัวบนคูณด้วย 2 ตัวล่างยกกำลัง 2 นะคะ ผลลัพธ์เท่ากับ 4 ค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะแทงไป 4 5 6 7 8 นะคะ โอเคค่ะ เป็น 2 ตัวล่างรูดหน้านะคะ แทง 4 5 6 7 8 นะคะ รอบนี้ส้มจะแทงไปที่ตัวละ 20 บาทค่ะ ลงทุนไป 1,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามารอรุ้นผลหวยสักครู่ค่ะ แล้วผลหวยก็ออกแล้วนะคะ คือเราถูกรางวัลค่ะเพื่อนๆบวกไปที่ 1,800 บาทจ้า เดี๋ยวเรามาดูผลหวยนะคะว่าออกเลขอะไร ออก 66 ค่ะ ยังอยู่ในระหว่างที่เราแทงนะคะ โอเคค่ะ มาแทงรอบต่อไปค่ะนำ3ตัวบนนะคะ คูณด้วย2ตัวล่างยกกำลัง2นะคะสำหรับผลคำนวณนะคะ ตัวสุดท้ายเป็นเลข 6 ค่ะ นับไปอีกนะคะ 6 7 8 9 0 ค่ะ ตัวที่เราจะแทงเนาะมาที่แทงหวยค่ะ เลือกที่จับยี่กี1 2 3 นะคะ ส้มจะไปเร็วๆหน่อยเนาะเพื่อนๆ2ตัวล่างรูดหน้านะคะ 6 7 8 9 0 เนาะตัวละ29 บาทค่ะ ส้มจะใช้ตัวละ20 บาทนะคะ แต่ว่าแอบกดไปที่ตัวละ29 บาท ทุนของรอบนี้นะคะ 1,450 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นผลหวยสักครู่ค่ะ แล้วผลหวยก็ออกแล้วค่ะ คือเราถูกรางวัลค่ะเพื่อนๆ บวกไป 2,610 บาทค่ะสำหรับรอบที่2เดี๋ยวมาดูผลรางวัลดีกว่าเนาะ อ๋อ เลขออก 76 ค่ะ โอเคค่ะ อยู่ระหว่างที่เราแทงอยู่ค่ะ 2 ตัวล่าง 76 เนาะ เดี๋ยวมาคำนวณรอบที่ 34 รอบสุดท้ายค่ะ รอบที่ 33 นะคะ เอาเป็น 3 ตัวบนคูณ 2 ตัวล่างยกกำลัง 2 ค่ะ ผลลัพธ์ก็คือ 4 อีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ออกมาแทงหวยกันเลยค่ะ เลือกที่จับยี่กี่1 2 3 รอบที่ 34 นะคะ2ตัวล่างรูดหน้าค่ะ แทงไปที่เลข 4 5 6 7 8 นะคะ รอบนี้ส้มให้ตัวละ30 บาทเลยค่ะ ลงทุนไป 1,500 บาทค่ะ เดี๋ยวมารอลุ้นผลหวยสักครู่นะคะเพื่อนๆ แล้วผลหวยก็ออกแล้วค่ะ คือเราถูกรางวัลค่ะเพื่อนๆ บวกไป 2,700 บาทค่ะ เลขที่ออก 2 ตัวล่างนะคะ ก็คือ 80 ค่ะ อยู่ในเลขที่เราแทงอยู่นะคะ เลข 8 โอเคค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ 30 นาทีนะคะเพื่อนๆ เข้าไป 3 รอบค่ะ กำไร 3,100 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาถอนเงินกันดีกว่าค่ะ ส้มขออนุญาตเบอร์ชื่อบัญชีนะคะ รอบนี้ส้มจะถอนไปที่ 4,000 บาทค่ะ รวมทุนด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามารอเงินเข้าสักครู่นะคะสำหรับสูตรนี้นะคะเพื่อนๆส้มว่าเข้าดีนะคะ ใช้เล่นกับห้องยี่กี1 2 3นะคะ ของเว็บสามารถเบสนะคะ ไม่ยากเลยเนาะเพื่อนๆ เล่นแค่ 30 นาทีนะคะ ได้เงิน 3,000 นะคะเพื่อนๆ กับการลงทุนครั้งนี้คุ้มสุดๆเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจอยากได้สูตรอะไรนะคะ ก็ทักมาหาส้มได้เลยค่ะ ทักไลน์ไปที่ @smwin นะคะส้มเปลี่ยน LINE แอดใหม่นะคะ ย้ำนะคะ ทักไปที่ smwin ค่ะเพื่อนๆ มีโปรโมชั่นมากมายนะคะ มีกลุ่มให้เพื่อนๆได้เข้าฟรีนะคะ คนไหนสนใจนะคะ ทักไปเลยค่ะ โอเคนะคะ เงินก็เข้าแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันคลิปต่อไปเนาะ เดี๋ยวส้มมีเทคนิคอะไรนะคะ ส้มจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ มีกิจกรรมดีๆอะไรจะมาแนะนำเพื่อนๆค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ส้มก็ขอตัวก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย